สบสบายดีพี่น้อง
สบายดีนะแม่ส่งมาอยู่ห่มนี่ร้อย
สบายดีสุขุสุขคน
พี่เว้นสมาไปอย่าไปในแม่กินกันนะ
แต่มาน้ำไหนผู้ไปสายผู้ อามอสซี่พากันมาบ่ถือของปลาดุกบ่
สบายดีป่ะลุง
มื้อนี้พี่น้องเอ๋ยได้หาคำสั่งว่าหยามินี่วัดให้มาตึกป่าว่าซั่น
มันเมื่อไรเกี่ยวได้หยานี่ใคร
จัดไป
ข้างหน้าบ่ได้เอาแต่
ป่า โอ้ยของอันเดียวบ่ เฮ้ยของแกได้เฮ้ย ไปไปเมียยังอยู่นอก ตึกแฮอยู่นอกบ่ โอ้ย
เอาอะไรมีแต่ป้า
เนาะหมด
มีแต่ป้าตัวน้อยลงมองอยู่บ่นี่ ก็รอด
หาเรื่องเอาตัวใหญ่เฮ้ย โอ้ย
โกนนะอยู่ว่างนั่นละ
ไหนได้พากันไปกับบ่เอาหันของอีได้พากันย่างไปเบิด
ว่าจะให้ก้นมันพะลืมมาเทียมลงมาเลย เนี่ยมันแตกเลยเนี่ย มีแต่ไก่ได้กิน
เออไอตามันเลย
การนี้
มีแต่ไก่ได้มา
ไก่บ่ ร้อยอย่าใกล้เดี๋ยวร้อยตก
มีแต่ของจีน
จะ
ปลาจีนเอาหรือเปล่า เอาหรือเนาะ
เอาเราอะเอา เจ้าของน้องว่าเอาคือเอา ซอสินฉลาดแท้หาตึกแต่มองตึก
เอาบ่ได้ลกคนมันดอก
ตัวน้อยหลายกระปอย ป่านวลจันทร์แล้วมันบ่อยากใหญ่ ห้องปล่อยแล้วปั๊บอันเพิ่นจูบน้ำมันเด้
ถ้าลงมองมันก็สิลงละละแล้วมีแต่ปลาน้อย
มันมองใหญ่บ่
มองใหญ่
อืม
ใหญ่ทำไหน
ปลาปลาสับนี่แล้วสิ
นี่คือบ่กลาง
ปลาหยัง
ป่า
ปลาใหญ่ก็มีแล้วอ่ะ
ก็มีได้
เอ๊ะ
อืม
ได้มื้อนั้นก็ตัวใหญ่ป่าที่ก็มี
โอ้โจทที่พี่น้องมือ
มัน
ร้อย
มันมีมองนะ
เลิกเยอะนี่
เพียงคอ
เพียงคอ
ลงก่อนนะ
ลุงดอนเจ้า
เออตาลงอีกลงตาลงอีก ลงอีก
น่าจะทำกันแล้วแต่ว่ามันนำบ่ได้มีบ่ลูกปานใดดอก
มัดเอาของไปแล้วแม่
ซื้อกระก้ามไปเบิดเลยดิ
หำกับโฮดพ่อห
โอ้คันตอนนั้นน่ะมันอยู่แล้วคันลงมาน้ำเย็นนะนี่ คันมีอีหนูปากแดงมาเลยจ้างให้กับโฮด
ำปังเด้อมิวเอ้ย
ระวังคอนเด้อชิ้นวาง พอย่างมาตักหามันมันสิอยู่ตะหนาตัวนี้ละวาง
สองอีก นัวนัวไอ้ตานี่
สอง
ป้าลอยป้ายังน่ะ ปลาดุกนะฮะ ปลาดุก
ไม่ใช่ทานอัน
อาใส่ได้ไหมใครจีเฮ้ย
บ่
โอ้ย
ยังเลิกอยู่บ่ ลุงดอนแล้วผู้สูงนะเพียงอันนี้เรา
อ๋อ
เออ
ทำได้สิกลางมองได้
ห่วยผู้แรกเอาลงหลุมเอาเอาเอาขึ้น
เขากลางมือนั่นแต่กลางขางมือนะเขากลางมือนะพี่
อืม
แล้วเขาตีทางนี้ไล่ไป
เออ
เขาตี
เดี๋ยวตึกมึงซะก่อน
ปลาข้าหน้าก็ลายเลย
ทำมันหนาวแค่นี้
อ่ะใครเอาทำไม
สลามนี่ก็บดีขึ้นมาซะ
บัว เจ้าสิเมื่อเอากระสอบมาเกี่ยวเอาเยอะหยาข่อยข่อยสิไม่ให้งัวข่อยข่อยแต่ขอบค่าข่อยตึ้งเฮให้เจ้าอันเด้ เจ้าก็ให้ข่อยกระสอบนึง
หัวมันคือหยังของเพิ่น
ให้อยู่
ป้ายังนะฮะป้ากระเดิดบ่เห็นแต่หัวมัน
กระเดิดเก่าโลด
อิ่มแล้วงัวข่อยผัดงัวข่อยผัดแนวนี้
น่ะ
แล้วปลาจีน
ลอยงัวข่อยผัดแนวนี้
สองตัวปลาเค็งเนี่ยตัวหนึ่งเนี่ยเห็นอยู่
อืม
ปลาอย่างเดียวเห็น
ใหญ่ดิ
ปลาเค็งบ่ฮะ
อ่า
ปลาเค็งเห็นก็เอาแล้ว
ปลาจีนนะง่ายอยู่
เล่น
ใช้ของเนาะ
แล้วขั้นอนนามาแล้วละย่อเบิ่งโคนคันอยากได้ปลาดุกนะโกนมันอยู่ทางนั้น
ร้อยเอาของมาเนี่ย ร้อยเอาของมาดู
อ๋อเดี๋ยวนะ
สอนให้ไอ้ตาเนี่ย
เอามาลูกมา
เย็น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 ออกแดดก่อนไวๆ
อยู่ทางนี้แล้วปลาหลาย
ของหมูพาลงกันลง
ห้อยหาพิสูจน์เบิ่งว่ามันเลิกสำใดอ่ะให้ยาลูกให้ยา ไปที่ปลาลงลูก
เอาลงไปเบิ่งแล้วไม่ไหว
ไปที่ปลาลงแล้ว
ปลาจีนกันยังบ่ใหญ่
สองร้อยได้นี่
ที่แม่นปล่อยป่าผัดป่าบ่ได้เกลือ
อันนี้น่ะน้ำยาเจ้าน่ะลูก
เอามาลูกเอามา
ใช้ปลาเค็งกันแล้ว
ทงกระเที่ยวได้ชาอยู่ใสคือพอไปให้ทางนั้นใส่
อันนี้เขาค้างปลาอยู่เนาะ
บ่
ลงมาเลยแม่มอดปานน่ะว่าสิมางม
อือลงไหมไอ้มดนี่นะเราบ่ได้ลงเรา
มาเรายิงแขวอยู่เทิงพี่
เตรียมจนเตรียมในเฮเรา
นี่ปล่อยแล้วตอดกินตรงห้าปาดแล้วมันท่วมปุ่งมันยัง
เออ
โอ้
ได้ละ
แหขาดไปเฮ้ย
มันอยู่หนองเห
โยนขึ้นมาในข้าปลา
ปานนวลจันทร์
อ้าว
ก็เอาเชือกง้อแล้วผูก
เชือกง่วงจะมาลอย
เอาเชือกงัวจะมาใหายนะพี่หนู
ลากเสือกงัวจะมาได้นี่ โคตรมันอยู่ในไสนี่
เออมันก็ขี้ขาดลงเลิกเลยคะแนน เนาะหมด
ข้ามลงมา
มาลงเทินหมดอะไร
เนี่ย
โอ้ย
ลงให้มัน หันลงมาเสียเท่า
เดี๋ยวสบายดีเป็นลุงก่อนลูก
ลายเทละอีน
เชื่อภัยนะ เกยถิ่มให้โลดลูกไปเลย
เรากระโดดหายเนาะ
ปลากระเดิดนะ
บ่แม่นปลาในน้องลายบ่
ป่ามันบ่ยังบ่ลายนะป่า
เอาเลยนะ
มัน
ป้าทำอะไร
ที่แม่มันตาย
แต่ถึงก็คนมานเขาอ่ะเด็ก
ลงห่วยมึงดูสนะ
โอ้ลงหวยนะน้องข้านพดไม่ต้อง ลงหวยนะ ข้านพดไม่ต้องลงหวย
แล้วเจ้าไปซ้ายอันนั้นนะ
นั่งแล้วลูกนั่งแล้ว
แล้วก็เดินไล่
มันก็ลงมองแล้วมันเลย
โอ้ย ฮุบโมฮุบโมทางนี้
ลุงดอนลันย่าง
มันเป็นอะไรตามันไปบ่ได้บ่
เลาะอยู่แถวนี้ เราลง
มันเลิก
ของเราสูงเหรอเนาะ
โอ้ยเจ้าก็ยกแล้วก็จึงเอา
อืม
แล้วเลยละคนสูง
ลงช้างอยู่เทิงแล้วก็จึงเอาลง
นั่นบ่
กับลุงวัน
ถ้ามันมีป้าใหญ่มันติดเลย
ให้เพิ่นลงหายหาก่อนตกกินเอามากินพอดีพอดีกินแล้วง่ายเห็นแล้ว
มันกินปลาใหญ่บ่
บอกฮะระดัง ปดอะไรสิลองมองลองมัน
ลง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 
อยู่นะ
หอยกระป้อยบักลายกระบ่มี
โอ้ยแฮเจ้าคือถือติดตัวหน่อยเธอ
อ๋อตัวใหญ่ก็ใหญ่กว่าหมู่เอาอยู่ซำนี้นะ
แม่นส่วนร้ายมีแต่ปลาจีนหลายกว่า
จักน้ำในดองแล้ว
ใส่เก่าเอาลูก
หาแต่ตัวใหญ่ๆนะน่ะมันหน่อยโพด หน่อยจน
ข้าก็แก้เสือใส่
หน่อยสำนีหมื่น เออ
มันที่บกบกนะสอนที่ได้กิน
ประมาณแล้วเรา
ชี้ฮ้อนๆหวานไล่เถื่อได้เลย
เราว่าคันบ่ลงกลางๆบ่ได้กินเราว่า
หัวซักเสียเด้ในดองเด้
นี่กุ้งนะจริง
ระบาวนะระบาวลิ้นน่ะไปตึงเฮอยู่ใส่กาตึกจนหว่าเจ้าของสิเป็นลม
กุ้งโป้ย
ยังบ่ได้
หักว่าบ่ได้
โอ้ยมันก็เย็นแต่อันนี้
ห่วยลง
มันน้ำเลิกเคย
โมเมนว่าให้โมเมนว่าให้เล่าได้ เห็นไปตึงเฮหวยน้ำกันกาเพิ่นน่ะหวานเอาหวานเอา
น้ำเลิกแล้วมันเย็น
หวานเอาแต่พอพี่ปลา
หือ แสดงนั่นแหละไอ้ไผสิมาเอามื้อแลง
มองนะบ่ยานน้ำเลย บ่มองมันยาวอยู่แล้ว
เออย่านแต่บ่มีปลาเว้ย
เฮ้ย
ไอ้ไผปลดปลาใหญ่ไปทางไผดิ
ไปแม่นมาจับนะ
ก็ดีคนเนื้อไป นะ
จะพ่อยุโกะนะหัน
ใจจะพูดขอยประมาณ
ฮะ ชื่อว่าอะไรก่อน
เอ้ยง้อเจ้าไปใช่ไหม
เนี่ยสิหาผู้สาวด้วย
เต็มเต็ม
มาหยอกหูมันนั่นนี่เด้
มันมาหยอกมุกอะ
ดอกงูคน
โอ้ย ลกหญ้าน้ำหญ้าเจ้าพี่
ลูกหงาไปให้ง่ายเลย
ไปเร็วเร็ว
เออนุ่มเจ้านะ
ไม่ไหวตัวนะ ไม่ไหวอย่าเครือพี่ ถึงอย่าเครือพี่ให้มันกิน
ป้าใหญ่บ่มี
มันบ่มีตัวใหญ่ดีนะ
มองยังเลยนี่ เจ็ด
มันใหญ่ก็สิป่าเข้ามา
บ่มีขายแล้ว
ประมาณมองหากันนะป่าเนาะ
ปลาจีนนี่ก็บ่ปานใดดอกบ่ใหญ่ปานใดดอก
มองหาอะไรอยู่ได้ของบ่มี
มันค่อยหลา
เอออยู่ได้กระสอบบ่มี พอจะปัญหาว่าสิกลางได้บ่มันอยู่
เนาะ
เฮ้ยแต่ว่ามองโตตัวนี้มันก็สิแหลกอยู่ได้นั่นแหละแต่ว่าบ่
ขอโทษนะแม่จริง โอ้โทษเลยนะขอบริเห็น
แท้แล้ว
จะเห็นยังผิดปูแปะปานไว้ไข่ปู
เอาเลยโนน
ไอปลาถิ่มไข่ลงเลยเออไอไข่ถิ่มปลาลงเลย
มันอยู่ในไม้เนาะ ไม้ก็ไม้มันอันนะโพ
เด้อ
ไปยังอยาก
ไม้มันหลายโพ
ต้องหามองเด็กคนนั้นแล้วคะแนน มันดูที่ฟ้าในหลอกตัวนี้นะ
ไม่หยอกมองสิ
มันแล่นผ่านซื่อ
โอ้ย
ดูเป็น
ยังปลาเนี่ย หาป้าเต้นดังๆดัง
เอา ป้ามันจะใจ
นอนเอาแล้วแม่ปลานี่เต็มอยู่นี่ นี่
อ๋อปลาตะเพียนตรงใหญ่เลย
ไอ้งูน้อยมันเก็บลงไว้ เห็นบ่ เห็นบ่ให้มองเงินไม้น่ะเอานี่นะ
เอาแค่นี้สัญญาณเฮเจ้าของข่าวแล้วต้น
ที่ขาดลงไปแล้วนานๆนั่น
ว้ายเที่ยงเลยได้เฮ้ย อยู่ตัวไปยืนรอกันเหยื่อบ่
แล้วก็เลยป้าของหนึ่งจ้า
ไปไป พวกพักนะ ไปเยอะนะ ต้องกันลูก มามามา บ้านน้ำเทิงเด้อ
หมุดลิบหมุดลิบมาโลดปลากระดุกใหญ่นะ
บ้านนะ เอามาบ้านมาบ้าน
บ้านลงแล้ว
แต่กระลงได้
กายไปยังอยู่ว่าใส่
ไม่ลง บ้าน แล้วมันบริมีไม้แค่นั้น
แล้ว
อ๋อ
ใส่
เอาเบี้ยออกก่อน เอามองออกก่อน
เอาเบ็ดออก
น้องเบสเนาะใครว่าน้องเบสเนาะ
ผู้สินพาบี้
มันบ่ฮอด
เฮ้ย
ยับลงไปอีก
น้องเบสเนาะ
นี่ลกเนี่ยเอา
แล้วสิลงงมบ่
มอง
ว่า
เออเบ็ดโยนนะ
น้องนะเฮ้ยมัน
อ๋อ
จิงกองจังยิงยิงยังงอ
มันเอาอัน แมงซ้อนนะเสียบ
ยิงงอยิงวอจุ้งจิงจัง
มันเพื่อมองอยู่ชื่อบางหันนะ
ใหญ่ลงมาโอ้ยผู้ใดมันละ
เออปลานะ
ก็มอง
ใช้เบ็ดอยู่นี่วะ
มองออกมันก็เพราะเนอะ
มันใช่มันผัดบ่บอก
เพื่อมอง
เออมันเพื่อมองจริง
อันแหลตั้มหน่อยอยู่ตรงนี้
ใหญ่ลงมาเลย
มันกับฟ้านั่นป้าเพื่อน
อยากมาได้สองสามโตปลาตะเพียนแน่
ฟ้องเลย
ปลามันนอนเล่นนะ เฮ้ยเรียบร้อยป่านนี้
พ่อแน่
ว่าแต่เพื่อเล่นบ่ ได้เฮ้ย
เจ้าเฮานี้ใส่
ดีทั้ง
เจ้าบุญลงหยามบ่เป็นว่าเจ้าบุญลงบ่เจ้าว่ายันเจ้าลงเลย
คือบ่เห็นมีปลา
เพื่อนเรียน
เจ้าเห็นว่าเจ้าหยาม เฮาสิบ่ได้เบิ่งแล้ววะ
จ้าเอาบอกกระไพ
พูดพูดพูดเอาไหม
โอ้ยบ่ฮอด
นี่
ผู้ไปไปเดี๋ยวนี้ห่างนะ
อ๋อ อะไรห้อยเขากูอีบ่มองฮะนี่
ผู้ขึ้นแล้วนะเว้ย
ผู้รถ
ยังอยากมากลางอีกอยู่ได้
มันเพื่อเล่นซื่อๆ
คนเสียบาดแผลซื่อ
มาเฮ็ดอะไรเอ้ย
ย่อไว้คิดลงเอาไป
เออบ่ได้ยาก
บ่ได้ยาก
พอสี่ก็สี่
เจ้าดิที่เจ้าสิลอย
มันจะเป็นตึกทีเดียวเท่านั้นได้คะแนนน่ะ
นี่เห็นบ่มันขึ้นตรงนี้
เฮ็ดแน่
เจ้าสิลงบ่
เอา ท่านในโลกก็โลกลูกกันแล้ววะ
เต็มเต็มหรือได้นี่นะไม่นะ มาได้ เต็มเต็มไม่หรือได้นี่นะ
ปลากันเต็มๆอยู่เลยค่ะ
ป้านะหาซิบหาซิบ แต่ไม่นะเต็ม
เนาะ ตามอยู่บ่ มองมัน มันยาวนะมันนะ
มองงาน
แม่ไปเอิ้นงัวจะมา เอิ้นงัวไปอ่ะอ่ะอ่ะมันก็มาแล้ว
ดื่มอยู่เดียว
บ่ถึงบ่ตาม
นี่
แต่ว่าไม่เต็มเต็มไหน
ฮะ
ถึงไม่เต็มเต็มเลย
ลามเลยงานนี้
เนี่ย
เนาะร้านผนังเบิ่งหญ้าลกหญ้า อ๋อปีออก หนังดีๆเนี่ย
นี่เราเขาแห้งแล้วก็อยากออกได้
ลิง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 